สวัสดีจ้า FC มาเฉลิมฉลองกันมาเร็วๆ เร็วๆ มันค้าง
เป็นอะไร ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ ขอเขียนถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นจาก
อ้าว โอ้ย
มีนิทานนมนานคาเล ปูนาขาเกตัวใหญ่สมิมี เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ลูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีค่ามากมาย แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัว แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี โบราณท่านเคยสั่งสอน เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปติติงใครเขา มันแม่ปูพร่ำสอนลูกปู เดินอย่าเซเชไปไม่เอา แม่เธออับอายใครเขา ว่าไม่สั่งสอนพวกเจ้าให้ดี แม่ปูจึงเดินให้ดู ลูกปูดูไม่เข้าใจ เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี แม่ปูพร่ำสอนลูกปู เดินให้ดูตัวอย่างแม่นี้ ลูกปูก็งงอยู่ดี กี่ทีกี่ทีก็ขาเกเซมารู มีนิทานนมนานคาเล ปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ลูกก็ไม่ ตั้งใจตี ปูมีค่ามากมาย แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัว แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
แล้วกันเดินลงไปหาอุปกรณ์ก่อน โอ้ย คุณมาดูวันเรียกลูกสาวฉันมาหน่อยดิ ยานพร้อมฟาดทุกคนจ้ะ ไปหาห้องนะแต่บางฉีโอ้ยบ่มีเวลาไปเลยค่ะ คุณวัดดูวัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นโจทก์เดี๋ยว 24ก็ต้องไปฟังศาลประทับรับฟ้องอีกนะคะ ช่วงนี้ไม่มีเวลาเลยแค่คุยกับลูกสองคน เล่นกับหมา ทำนู่นทำนี่ก็หมดเวลาแล้วค่ะ เนาะ ไปดึง FC นาแตมาดูนี่เขาเฉลิมฉลองกันแล้วนี่ ไปบอกนาแตว่า ตอนนี้โจทก์อึ่งน้อยก็เฉลิมฉลองกันแล้ว จะมีการถอดแว่นกันแล้ว ไม่ถอดไม่ได้เหรอ อุ้ยตายไม่ได้เหรอ ไม่ได้หรอกจ้า เป็นกำลังใจให้แม่หยาดนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยแม่เมียว่าไปแล่นเล่นกับหมากับเมียแหละแต่บ่เป็นหยังออกกำลังกาย ลูกสาวถ่าโดนหลาย ก็บอกลูกสาวอยู่ว่าจะไปเชเว่นนะไปเลี้ยงหมาไปเบิ่งหมาไปเล่นกับหมา <laughs> งานนี้เฉลิมฉลองเอาใครที่จองกฐินอยู่ยื่นไปเลย ยื่นไปเลย เพราะนิทานเรื่องนี้อึ่งน้อยนำร่องไปแล้วหนึ่งค่ะ ตอนนี้หนึ่งตลิ่งชันเดี๋ยว อาทิตย์หน้าสะลีสะลี 99.99 นะคะ ตอนนี้ประกาศตามหาคนหายค่ะ แม่นจะอิหลีไปเอิ่นมา ไปเร็วๆ ไปเอา FC อันอะไรมาบอกนั่นไหลจะไปเบิ้งข้าวดี อึ่งน้อยร้อยคดีปราบนะคะปราบมารนะคะ นี่นะคะ เวลาอึ่งขึ้นช้านี่นะ ห้ามเอานี่ขึ้นไปปกปิดนะเว้นตรงเว้นตานี่บ่ได้ แต่ว่าอึ่งขึ้นไปเป็นโจทก์เฮ้ยมาแล้วจ้ะลูกสาวจ๋าแม่มัวแต่ไปเกียร์เข้าหมาอยู่มัวแต่ไปเล่นกับน้องมะขามมะขามงับดากแม่นะมะขามบอกว่าโอ๊ยกินอะไรว่าเหม็นเหม็นมะขามกับมาดากแม่ดากแม่แม่ละอายอายหมานะก็ได้เฝ้าแดนหนี้บอกว่ามะขามฉันอาบน้ำแล้ว มะขามฉันอาบน้ำแล้วมะขามก็ไม่หยอกแม่หยอกแม่หอมแก้มก็ฟึดปัดมะขามหอมแก้มแม่มะขามแต่ว่าอันหอมดากแม่มะขามบอก ว้ายมะขามแม่โอ้ยมะขามเจ้าเนาะถ้าแม่นเฮ็ดจังสิใส่ข่อยนั่นนี่สิทนเนาะเออก็แกล้งบ่เหม็นก็ว่าไปมันบ่จะเอฟเจแมันบ่ลูกเออน้องไปไสล่ะ น้องไปซอปปิ้งล่ะ น้องโยนสติกเกอร์เสร็จก็ไปซอปปิ้งแล้ว เอี้ยก็โยนสติกเกอร์ เมื่อนี่แม่ก็ฉลองนะ แม่ขออนุญาตกินเก๊กฮวยอีกแล้วลูก โอ้ย กระดาษทิชชู่มาปิดแน่ บ่ทันแล้ว บ่ทันแล้ว แม่เฉลิมฉลองเด้อลูกเด้อ ลูกบอก โอ้ย กูเห็นอีแม่ขอว่าเฉลิมฉลอง พักหลังนี่อีแม่นี่เฉลิมฉลองเก๊กฮวยดูโพดเด้อ อ้าว ก็ลูกให้ทิปดู แม่ก็เฉลิมฉลองดู แล้ววันนี้วันดี วันต้อนรับจำเลยใหม่นะคะ หาคอมาสแต็กอยู่เลยแล้วอีแม่นี่ เดี๋ยวหากำไลก่อนนะ กำไลอยู่ไหนวะ กำไลข้อมือต้องมาแล้ว กำไลไฟอยู่ไหน โอ้ย จะแม่นมึงหลายเนาะ อ้าว เพลงที่สอง เพลงต่อไป ต่อไป มื้อนี้มึงก็เสียงดังเถอะ โอ้ย เจ้าของบ้านบ่อยู่ มื้อนี้เจ้าของคฤหาสน์บ่อยู่ สันจะทำโตเป็นคุณนายแทนนะ โอ้ย อีอึ่งมึงนี่เนาะ มื้อนี้อึ่งขออนุญาตทำโตเป็นเศรษฐีนะคะ ถ้าเจ้าของคฤหาสน์บ่อยู่ อึ่งก็สิปลอมโตเป็นเศรษฐีน้อย <laughs> เป็นเศรษฐีอึ่งน้อย อันกำไลไปใส่ล่ะสู โอ้ย อึ่งมึงนี่มั่วซั่วแฮงเนาะ เออ เดี๋ยวหากันเด้อ เอฟซีเด้อ มื้อนี้เจ้าของคฤหาสน์เพิ่นอยู่ อีสันก็สิทำโตเป็นเศรษฐี เฮ้ย คันรถเพิ่นมาข่อยก็สิทำโตคือเก่า อันกำไลข่อยไปใส่วะสู หามึงห้องก็ได้น้อย มึงคือหาของบ่เจอวะ นั่นนะ ว่าอยู่ กูก็ว่าอยู่เด้ ห้องก็ได้น้อย มึงคือหาของบ่เจออยู่ กูก็ว่าอยู่ ไปใส่วะ แม่มึงเอ้ย บ่แม่นมึงเอาไปให้หมาขามใส่แล้วบอกกระพริบกระพริบนี่ หมาขาม เห็นกำไลอีแม่บ่ หมาขามบอก โอ้ย บ่เห็นนำหรอก อีมึงอย่ามาโทษหมา มึงอีหยังบ่เห็นก็โทษแต่หมานี่ล่ะ เออ งัดดากมึงซะบ่ เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว หมาขามขอโทษจ้ะ อันเอฟซี <laughs> อย่าปากเด้อ อย่าไปบอกเจ้าของคฤหาสน์เด้อ มื้อนี้ลูกสาวจ้า เจ้าของคฤหาสน์บ่อยู่ อีสันนี่แหละค่ะ เป็นเจ้าของ <laughs> อ้าย เมียผู้ใหญ่บ้านต้องเข้าแล้ว โอ้ย เจ้าของบ่อยู่ ทำโตเป็นเศรษฐีเนี่ย เจ้านายบ่อยู่ <laughs> เออ เจ้านายบ่อยู่เนาะ เฮาก็ทำโตเป็นคุณนายเลยบาดนี่ เออ บ่กล้าบอกครู แต่แม่กล้าบอกลูก มื้อนี้เจ้าของคฤหาสน์บ่อยู่ อีแม่ก็เลยปลอมเป็นเศรษฐี <laughs> อย่าปากเด้อลูกเด้อ อย่าไปบอกเพิ่นเด้อ ว่าอีแม่เอาแล้ว เพิ่นให้เบิ่งบ้านเบิ่งหมา อีห่าทำโตเป็นคุณนายเลย ว้าย เอ้า หมามันก็ยังบ่ว่าเลยแม่นบ่ หมามันก็ยังแบบว่าสนิทสนม เฮ็ดคือสันเป็นเจ้าของนี่ เออ สันก็ได้นาเลยบาดเนี่ย เอามา เอาเพลงหยังเกาะ บ่กล้าบอกครู แต่แม่กล้าบอกลูก <laughs> ทิปเข้ายังแม่ เข้าแล้วลูก นี่ไงทิปเข้าแล้ว น้องสาวโอนมาก่อน สักพักพี่สาวโอนมา แม่ก็เลยอิ่มทิป เบิ่งติล่ะ บอกลูกว่าสิไปอันซื้อข้าวผัดปูมากิน จักเป็นหยังข้าวผัดปูมันคือกลมๆ ขอหลอกขะแหลกก็บ่จักลูก นี่เจอแล้ว เจอแล้ว มา มา ขอบคุณนะจ๊ะลูกสาวจ๋า เฮ้ย เหี่ยอีกแล้ว แม่มึงบาปมันคือเหี่ยดีแท้สู กูยังใส่บ่หลมอยู่ มัน มันอันน้อยบ่ลูก อันน้องสาวโอนมาเสร็จเพิ่นก็ไปช้อปปิ้งแล้ว พี่สาวโอนมาอีแม่ก็ไปเล่นกับหมา พอได้เงินละทำท่าใจเย็นนะอีห่านี่ พอได้เงินละใจเย็น พูดไปซอปปิ้งเล่นกับหมา ทำเป็นไม่รู้ไม่ซี้ไป ขอบคุณหลายๆนะลูกจ๋า เงินเข้าบัญชีละลูก เข้าทั้งสองคนเลย เข้าแต่อันพู้นแล้ว ของลูกสาวเห็นเข้าแต่หัวค่ำเลย อันลูกสาวโอนมาอีกเทื่อนึงแม่ก็ โอ้ย พอเงินเข้าก็ เอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณ ไปแล้ว ลืมขอบคุณลูกไปเลย แว่น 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 บิดมอเตอร์ไซค์เลย พอได้เงินแม่มึงเอ้ย อีแม่นี่เนาะ เอาแว่น แว่น แว่นเลยมา มา แงนละแงนละแงน อันคันน้องมาทักทายน้องเนี่ยเด้อลูกเด้อ ก็ย้อนน้องทิปแม่หลาย เอื้อยทิปแม่หลายหลาย เฮ็ดให้แม่เป็นจังเชี่ย ไปอวดรวยใส่หมาพุ้นแล้ว <laughs> หมาบอกว่า อีเอื้อง มึงอย่ามาอวดรวยใส่กูเด้อ อีห่านี่ ซื้อไก่กูกินกับต้นน้อยๆนึง <laughs> หมา คันมะขามมันฟ้องเป็นมันสิบอกลูกเด้อ อีเอื้องมันซื้อไก่ให้มะขามกินต้นน้อยๆนึงค่ะ แล้วอีแม่กินเบิดนอกนั่น ว้าย อย่าปาก อย่าปาก มึงเอ้ย เดี๋ยวทิปหลายจำฮอดชื่อเพลงบ่ได้ละมึงบาดนี่ โอ้ย มันคือคักแต่ว่าแม่ผู้ใดวะนี่ มันคือคักแท้ บ่เป็นหยังดอก ไหนล่ะละแงนละแงนน่ะ พี่จะพาน้องสาวไปแงนแงนแงน น้องมาละบ่ เบิ่งเด้อ เหลียวเบิ่งทางนะลูก น้องมายัง คุณวัดดูวันไปตาม FC มาให้หมดเลย มากดติดตามป้าอึ่งนะ FC ใหม่นะคะ ประกาศช่วยไปกดป้าหยา Channel ด้วยนะ เพราะว่าไลฟ์สดได้แล้ว เผื่อช่องนี้เขาบล็อก <laughs> มาเฉลิมฉลองอีกนะ ใครไม่กดนะ ขอให้หำเล็กอะ ถ้าใครกดขอให้หำใหญ่ยาว คุณผู้หญิงก็เหมือนกัน รูฟิตฟิต หอยอวบอวบเอฟเอฟ ไปกดช่องป้าหยา Channel เดี๋ยวนี้เลยนะ บัดนาว นะ โอ้ย เนาะ เป็นตาอีโตนแต่เนาะ ปากดีแท้ๆ สิให้เขากดก็ยังไปแซงหำเขา หึมเขานะ เอาใส่ละละแงนละแงนเนี่ย เว้ย มันคือยากแต่ว่า กลัวมึงเมากินโอ่งเมาขวดหรือเปล่า อีห่านี่ โอ้ย มึงหาเพลงบ่เจอบ่ กลัวมึงกดผิดคักๆเลย อีห่าเอ้ย มึงนี่เสลออีหลีวะ อ่ะ เมียผู้ใหญ่บ้านมาสิ โอ้ย มึงสแต็กละลืมเพลงกดผิดละ อัลโหล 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 ขอบคุณเด้อ ทิปเป็นเหตุอีกแล้วเนี่ย ทั้งเอื้อยทั้งน้อง ทิปอีแม่ อีแม่กันนั่นแหละ ประจวบเหมาะกับวันนี้แม่เฉลิมฉลองต้อนรับจำเลยใหม่จะลูกจ๋า มา
เพราะฉะนั้นขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหมู่เฮามวนๆ และมวนๆ
มวนๆ เนี่ย มวนๆ เนี่ย มะขามเบิ่งต้นทางเด้อ เจ้าของคฤหาสน์มาบอกแม่เด้อ มะขามแม่สิว่า
พี่จะพาน้องสาวบิดแว้นแว้นแว้นละบิดแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์ พี่จะพาน้องสาวละบิดสัก 120 บิด130เอาให้น้องพอใจ
รถพี่ไม่แว่นจะไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงขอให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องสาวละบิดแว่นแว่นแว่นละบิดแป้นแป้นแป้น มารวมผูกรักกับเราสองคน
พี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นละบิดแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวละบิด120บิด130เอาให้น้องพอใจ
รถพี่ไม่แว่นจะไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงขอให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องสาวละบิดแว่นแว่นแว่นละบิดแป้นแป้นแป้น มารวมผูกรักกับเราสองคน
พี่จะพาน้องสาวบิดแว่นแว่นแว่นละบิดแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวละบิด120บิด130เอาให้น้องพอใจ
รถพี่ไม่แว่นจะไม่ยอมให้ใครแซงพี่เอาไว้ซื้อแกงขอให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องสาวละบิดแว่นแว่นแว่นละบิดแป้นแป้นแป้น มารวมผูกรักกับเราสองคน
ยำละแงนมันยำละแงนมันยำละแงนน้องสาวเออมันยำละแงนมันยำละแงนมันอยากให้เธอมาเป็นแฟน รถไปซื้อแกงจะไม่ยอมให้ใครแซงหัวใจพี่มันแรงจะให้แซงได้ยังไง รถไปซื้อแกงจะไม่ยอมให้ใครแซงหัวใจพี่มันแรงขอให้น้องจงเข้าใจ
ของได้ทันทีกับหูฟังบลูทูธแปลภาษาตรงปก 100%
อีแม่เมื่อย พักก่อน น้องสาวก็ไปช้อปปิ้ง น้องสาวบอกไม่มีอะไรทำแม่ ก็ไปช้อปปิ้งเล่นๆมาสันโอ้ยน้องลูกสาวสันทำบุญเสร็จก็ช้อปปิ้งลูกสาวใหญ่กันทำบุญเสร็จเฮ็ดเวียกเสร็จก็จิบไวน์โอ้ยเนาะส่วนอีแม่ก็เรียบร้อยอีแม่นี่สแต็กเบิดมือ <laughs> อย่าเมื่อย โอ้มันคือเมียเถอะว่าเสือเก่งควายมาเบิ่ง เบิ่งดีๆนะบักขาม มากดน้องสดอย่าให้เสียซื่อลูกพี่นะเฮ้ยสั่งหมาเบิ่งต้นทางคักว่า หมานี่บอกเอาแค่อึ่งสบายพรุ่งนี้อย่าลืมนะ อกไก่คนละตอนไม่ใช่ตอนเล็กๆนะอึ่งมึงเอาตอนให้ใหญ่ๆหน่อยมะขามบอกถ้าใส่บ่เบิ่งต้นทางให้ได้ว่าสั่นมะขามโอเคโอเค <laughs> เป็นจังไดจังได เป็นจังได เข้าใจบ่ มากินเก๊กฮวยก่อน โอ้ยลูกบอกไซแม่บอกว่าไปซื้อข้าวผัดปูข้าวผัดปูเอาไว้ก่อนเอาไว้ตบดากตอนสินอน <laughs> กินนี่ก่อน มันคือแซ่บแต่ว่าลูกเนาะ ฝากสวัสดีใครอ่ะ <laughs> สวัสดีผู้ใดเนาะบานนี่บ่ได้อ่านเลยขอโทษได้หลายเด้อ สวัสดีทุกคน ร่มออกหูอุ้ยเสียงหมาเห่าเดี๋ยวเบิ่งเด้อ ว่าแม่นลูกพี่มาหรอ เจ้าของตึกมาหรอมั้งลูก เสียงหมาเห่าแล้ว ส่งสัญญาณกันมาขันมาล่ะอัน มะขามเห่าสามเทียได้มันคือหอนว่ะ โอ้ยตกลงกันจังใดว่ามะขาม บอกว่าให้เบิ่งต้นทางดีแด่ โอ้ยหมาบ้านอื่นหมาบ้านอื่นเอาเพลงหยังอีกลูก เอาเพลงหยังลูกบ่เงินจักเม็ดบ่ ลูกวลีดา อันน้องบ้านมาติละ น้องบ่ทันมาติลูก เอาฟังเพลงกันนะ แม่เต้นไม่ไหวแม่นั่งพักกันเด้อ กำไรอันนึงก็เฮียแล้วเบิ่งอันละ10 บาทแต่แม่มันบ่ทนเนาะ ใส่3 มื้อเจ๊งแล้วมื้อละ3 บาทโอ้ยแต่แม่มันขาดเนาะสูง โอ้ยมันเฮียไปใส่นี่เบิ่งเดี๋ยวมือหาก่อนเอามาซ่อมกัน10 บาทยังใส่ได้บ่พอ10 มื้อใส่บอกว่าใส่เกิน10 มื้อมื้อละบาท มาทั้งตัวตัวเนี่ย ได้ป่าได้เปล่า เมื่อหันน้องก็ยังทักแม่มาอยู่เด้ว่าน้องไปช้อปปิ้งเดี๋ยวสิกลับมาล่ะ เดี๋ยวแม่จอบเบิ่งกันเด้อ ไปไหมไปไหม ตายตาย นี่เด้น้องไปอ๋อน้องไปออกกำลังกายน้องไปช้อปปิ้งแล้ว น้องสาวป่าไปแวนแวน ตาก็บ่ค่อยเห็นห่วงนะ เห็นแต่กระป๋องนี่ล่ะ จอกแรกเพื่อลูกคนโต จอกสองเพื่อลูกคนเล็ก จอกสามให้กับจำเลยใหม่ <laughs> โอ้ยหามึงตัวกินด้วยมึงอยากกินมึงก็บอกเลยว่าต้องไปจอกหนึ่งจอกสองจอกสามดอก แมนบอลโลกเออ ฮ่านี่มึงมา เอาเพลงหยังลูก เอาสาวแหล่ดีว่าสาวแหล่สาวแหล่
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ
อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือติว่าอายยากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแลโอสาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเป่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานี และเห็นใจ
อ้ายนี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือติว่าอายยากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ หลงหักเมียเขา คันเว้ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือท้อ หลงหากงามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจ หักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผัวเหลียวเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่น เมื่อแจ่มจันทร์ส่องสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย่านถือกลูกปืนของผู้เป็นผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บค้างเอาไว้ภายใน กฎหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นสู่ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา คันเว้ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอด คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปบอกได้แต่คิด ซื่อๆนั่นดอกบอกกล้าเสี่ยงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาสิขันอาสาบังแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห้างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้า ยินดีรับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว หลงหักเมียเขา คันเว้ากะยานคนได้ยิน จำต้องกลืนกินก่อนความเหงา บัดยามคิดพอ คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัว อยากเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบ่กล้าเสี่ยงย่านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาสิขันอาสา บังแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห้างอายก็สิเอา เรื่องอดีตอายบ่เคยเว้า ยินดีรับเอาแม่นเจ้าเคยมีผัว